สวัสดีครับ Welcome to the ton Academy episode fifteen อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการต้น Academy episode ที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า หรือ สิบหก น่าจะ สิบห้า นะ เมื่อวานทำ สิบสี่ ไปเกี่ยวกับ กระเป๋าเงินนะครับ กระเป๋าเงินหรือ wallet เอาไว้ใส่ Bitcoin นะครับ ว่ากระเป๋าตัวไหนน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ สรุปก็คือกระเป๋าไหนมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าหากว่าโหลดมั่วซั่วนะครับ เดี๋ยวเจอไวรัสเข้าเว็บโป๊เข้าอะไรพวกนี้นะครับ โหลดแอปส่งเดทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยต้องเป็นโทรศัพท์ clean clean นะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าคุณไปซื้อ dongle นะครับ แต่ว่า ตัวยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นของ Bitcoin Developer น่าจะดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็น episode สิบห้า พูดถึงเรื่อง blockchain นะครับ blockchain ที่เขาจะมีคลิปกันอยู่ทั่วๆไปนะครับ ว่า blockchain ภายใน สอง นาที มีของ Bitkub ทำแปลเป็นภาษาไทยก็ก็ไม่เลวนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากของ เอ็ม ไอ ที นะครับ เอ็ม ไอ ที เนี่ย <coughs> จะเป็น มหาลัยนะครับด้าน ไอ ที ของอเมริกานะครับ หรือจะแปลว่า Master in Information Technology ก็ได้นะครับ ตัวผมเองนี่ก็จบ เอ็ม ไอ ซี นะครับ Master Internet Communication นะครับ ที่ Canberra นะครับ คราวนี้ blockchain คืออะไร blockchain เขาพูดภาษาอังกฤษว่า peer to peer network หรือ peer to peer software technology เนี่ยนะครับ มันคือ มันคือตัวโปรแกรมที่ เอาไว้จดค่า ใดค่าหนึ่งนะครับ เป็น record นะครับ แต่พอจดแล้วเนี่ย record ตัวนี้จะถูกส่งไปยัง กลุ่ม ที่อยู่ ด้วยกันติดเชื่อมต่ออยู่ด้วยกันนะครับ กลุ่มที่เชื่อมต่ออยู่ด้วยกัน พวกนี้ก็เรียกว่า network แต่พอมัน peer to peer เนี่ยมันจะมีข้อมูลเหมือนกันนะครับ <coughs> เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลถูกลบไปจาก <coughs> เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง <coughs> หรือว่าถูกแก้ไขไปจากเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์อื่นๆก็จะเข้ามา เปลี่ยนว่าเอ้ยถูกแก้แล้วนะครับ แล้วพอมันมีหลายๆเครื่องเนี่ย มันจะโดนแก้พร้อมๆกันเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับ มันจะใช้ พลังคอมพิวเตอร์เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันแก้พร้อมกันไม่ได้ มันก็จะไม่ถูกโกง นะครับ ไม่ถูกแก้ไขข้อมูล หรือว่าทำในทางมิจฉาชีพอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมเคยทำงานที่รัฐสภาเนี่ยสมัยก่อนผมเคยทำโปรแกรมที่ชื่อว่า Rapid Store นะครับ Rapid Store เนี่ยไม่ถึงกับเป็น blockchain มันเป็นแค่เซิร์ฟเวอร์สองตัวนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งอยู่ใน Firewall เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งอยู่นอก Firewall นะครับ พออยู่ใน Firewall ปุ๊บเนี่ย เห็นได้แต่เฉพาะคนที่อยู่ใน network นะครับ อย่างของรัฐสภาก็จะมี network ของ สมาชิกผู้แทนราษฎร staff นะครับ Senate นะครับสวนั่นเองนะครับ คราวนี้ network ไอไอไฟล์ที่อยู่ในไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน firewall เนี่ย ก็จะ ปลอดภัยกว่าเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านนอก เพราะเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านนอกใครจะเข้ามา attack ก็ได้นะครับ ใครจะเข้ามาดูข้อมูลก็ได้ ใครจะเข้ามาแก้ข้อมูลก็ได้ คราวนี้ถ้ามันถ้ามันเข้าไม่ถึงก็คือดูข้อมูลก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหมคราวนี้เว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เอาไว้ใส่ ข้อมูล นะครับ ที่เป็น <coughs> เอช ดี เอ็ม แอล นะครับ เป็นตัวที่ ไฟล์อินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับ ที่คุณจะเข้าไปเปิดดูนะครับ เช่น เค เอฟ ซี ก็ดี McDonald's ก็ดี พวกนี้มันก็จะอยู่โจ้งๆ ไม่มี firewall นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐสภาตอนนั้นมีเว็บไซต์ชื่อ เอ พี เอช ดอท กอฟ ดอท เอ ยู นะครับ Australian Parliament House dot gov dot a u ตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปดูได้ แล้วก็เข้าไป attack เข้าไปแก้อะไรได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันจะต้องอยู่นอก firewall คราวนี้พอมันอยู่นอก firewall เสร็จปุ๊บ มันดูได้ มันแก้ไขได้ อาจจะถูกลบได้เนี่ย ก็จะต้องมีกรรมวิธีการ ทำให้มันปลอดภัยว่าข้อมูลจะไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลจะไม่ถูกเปลี่ยน เช่น ผมเคยมีเว็บไซต์เชิญนายก ไม่ใช่นายกสิ ประธานาธิบดี ตอนนั้นน่าจะเป็น จอร์จ ดับเบิลยู บุชมา แต่คราวนี้มีคนเข้าไปด่าในเว็บเซิร์ฟเวอร์ ใน main page เลย index เลยบอกว่า บุชหัวควยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิธีก็คือจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน firewall เชื่อมต่อกัน ถ้าเซิร์ฟเวอร์ตัว ตัวที่คนดูได้เนี่ยนะครับ โดนแก้เขาเรียกว่า red server ไอตัวที่อยู่ภายในเรียกว่า blue server เนี่ยก็จะเข้าไปแก้ บอกเฮ้ย มันโดนเปลี่ยนแล้วเว้ย ซอฟต์แวร์ตัวนั้นชื่อ Leopard Storm นะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้มันจะเชื่อมต่อมากกว่า สองเซิร์ฟเวอร์นะครับ บางทีมันเชื่อมต่อกันเป็น สิบ เป็นร้อย เป็นพันเลยนะครับ นี่คือลักษณะของ blockchain แค่นี้เอง เซิร์ฟเวอร์ แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเชื่อมต่อกัน run database ตัวเดียวกัน คอยป้องกันไม่ให้ ข้อมูลถูกแก้ไขนะครับ เอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะ นี่ ห้า นาทีเข้าไปแล้ว ยังไปไม่ถึงเลยว่ามันเอามา มันเอามาทำบิตคอยอย่างไรนะครับ คราวนี้ สรุปนะครับ มันก็จะป้องกันบล็อกเชนจะป้องกัน ข้อมูลที่เป็นดิจิตอลเนี่ยไม่ให้ถูกแก้นะครับ เช่น ถ้าคุณเอาไป จด จดบัญชีบิตคอยนะครับ ว่าคนนี้แลกเท่านี้ส่งไปให้คนนั้นเท่านี้จะเหลือเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แปลว่า ข้อมูลพวกนี้โกงกันไม่ได้นะครับโกงกันไม่ได้ จะรู้อยู่เสมอว่าเงินถูกส่งไปไหนนะครับแต่มันจะไม่รู้ว่าถูกส่งไปให้ใคร ไม่เหมือนกันนะถูกส่งไปไหนก็คือสมมุติมี address หนึ่งส่งไปจาก address หนึ่งก็จะรู้จากจาก A ไป B จากกไปขอแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของบัญชีนั้นเป็นใคร นะครับอาจจะพอแซะได้ว่าอยู่ประเทศไหนเพราะเช็คจาก ไอ พี ได้แต่เขาก็ป้องกันไว้อีกเขาจะไปใส่ วี พี เอ็น ก็ไม่รู้แล้วนะครับ สรุปนะครับประโยชน์ที่หนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้ข้อมูลถูกแก้ไขนะครับ ไม่ได้แปลว่าจะไม่โดนโจรกรรมนะครับ สรุป blockchain ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยเพื่อที่จะมาสร้าง Bitcoin นะครับ เพื่อที่จะมาสร้าง Bitcoin แต่ว่าไอ้ blockchain เนี่ย ใครก็สร้างขึ้นมาได้ไอ้ไอ้ไอ้ database ตัวนี้แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่ลิงก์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 กันเนี่ย network กันเนี่ยใครก็สร้างได้นะครับพอใครก็สร้างได้แล้วเกิดอะไรขึ้นก็จะมี altcoin ตัวใหม่ๆออกมานะครับมี altcoin เช่น Ethereum ออกมาก็มี blockchain ขึ้นมาอีก blockchain หนึ่งก็คือคนละ blockchain แล้วนะ blockchain ของ Bitcoin ก็ blockchain หนึ่งอ่า blockchain Bitcoin อาจจะมีร้อยเครื่องพันเครื่องหมื่นเครื่อง blockchain ของอ่า Ethereum อาจจะมีอีกสิบเครื่องร้อยเครื่องพันเครื่องหมื่นเครื่องนะครับแต่ทั่วโลกไปเนี่ยผมมั่นใจว่ามีมีเป็นพันๆหมื่นหมื่นเครื่องแล้วคุณจะเข้าไปเช็คใน ดอท ออร์ก ได้เลยว่า <coughs> มันมีรันอยู่ทั้งหมดในกี่เครื่องพวกนี้ก็คือ miner นั่นเองนะครับเชื่อมต่อกัน เอาละคราวนี้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีขนาด <coughs> ของตัว database หรือขนาดของของ ไฟล์นะครับรู้สึก Bitcoin เนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่หนึ่งเมก <coughs> แล้วก็ ขยายไม่ได้มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ให้ transaction ใหญ่ๆเนี่ย ไปยากนะครับ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่พูดเรื่อง Bitcoin นะวันนี้เราจะพูดเฉพาะเรื่อง blockchain นะครับ blockchain simple ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ คราวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามันไม่ได้ถูกถูกควบคุมโดยรัฐบาลนะครับ มันก็จริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งเพราะรัฐบาลอาจจะ run เซิร์ฟเวอร์พวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ระบบบล็อกเชนแล้วตั้งชื่อมีมี access นะครับมีคนที่สามารถที่จะเข้าไป login เข้าไปควบคุมได้แต่บล็อกเชน ตัวของ Bitcoin เนี่ยเขาอ้างว่าไม่มีใครมี access นะครับ โค้ดเป็นกลางนะครับคราวนี้แอปพลิเคชันอื่นๆที่จะใช้บล็อกเชนนะครับมันไม่ใช่แค่สกุลเงิน หรือ currency อย่างเดียวนะครับหรือ crypto currency อย่างเดียวนะครับคุณจะไปเก็บข้อมูลอะไรก็ได้ทะเบียนบ้านทะเบียนบุคคล บัตรประชาชนนะครับที่สำคัญที่น่าใช้มากที่สุดเลยก็คือ voting system นะครับ voting system ก็คือ เก็บข้อมูลในการเลือกตั้งนะครับมันจะเป็นการเลือกตั้งที่ประหยัดมากนะครับประหยัดมากเพราะว่า ปลอดภัยแก้ไขไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ ballot paper ไม่ต้องเอาคนมานะแค่คุณสแกนบัตรประชาชนคุณเข้าไปนะครับ มีบางประเทศที่ทำบ้างแล้วเนี่ยนะครับแต่ก็บางประเทศก็ยัง ยัง ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ คราวนี้ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ในการเลือกตั้ง นะครับ คราวนี้ ตัวอย่างนะครับ การทำเงิน นะครับ กระดาษ เงินธนบัตรเนี่ยมันก็จะต้องมีตาครุฑมันก็จะต้องมี โลโก้ดาว Coinsinet เอาไว้ซ่อน กันคน กันคนก๊อปปี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าที่เมืองไทยเนี่ยแบงค์ร้อยและแบงค์พันเนี่ยมีการถ่ายสำเนาเอกสารได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันไม่มี Coinsinet ตัวนี้ พอใส่เข้าไปในปรินเตอร์แล้วมันก็ก๊อปปี้ได้เลยนะครับ อันนี้ภัยอย่างหนึ่งก็คือมันจะเกิดการให้เป็น เงินเฟ้อนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเงินกระดาษแบบนี้บางคนก็อ้างว่ามันมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไปมากกว่าการทำ blockchain ของ Bitcoin นะครับ เพราะ Bitcoin เนี่ย มัน มันโทษทีนะครับ Bitcoin เนี่ยมัน ต้องใช้ไฟฟ้ามากมาย ที่จะแก้สมการนะครับ แต่การส่งของ Bitcoin เนี่ยมันจะส่งพอพอคุณได้คริปโตเคอเรนซีเข้ามาแล้วเนี่ยการส่ง Bitcoin มันส่งแค่ message เท่านั้นเองเหมือนส่งอีเมลนะเพราะฉะนั้นการส่งเงินด้วย Bitcoin เนี่ยควรจะประหยัดกว่า แต่การผลิต Bitcoin ขึ้นมาเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าไอ้ตัวคริปโตที่จะ crack ไม่ได้ แล้วมันก็ยังจะมีปัญหาอย่างอื่นที่คนจะจำ password ไม่ได้ลืม password นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่อยากจะเห็นและควรจะเกิด และมีความเป็นไปได้อย่างสูงนะครับที่ ที่ เราจะ reunite ประชาชน กับสถาบัน นะครับ ผมไม่อยากจะใช้สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากให้มีสถาบันนะครับ แต่ว่าผมอยากให้มีพระมหากษัตริย์ ฟังดูแล้วก็เหมือนจะงงๆกับผมนะ แต่แต่ว่าสถาบันเนี่ยมันมีคนเข้าไป ห้อยโหนเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ แต่องค์พระมหากษัตริย์เนี่ยองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าการดำเนินชีวิตการปฏิบัติตัวนะท่านก็เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ว่าท่านมีพละกำลัง power <coughs> มากมายนะครับ อันนี้สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือ ถ้ามีการสนับสนุนนะครับ ให้มี blockchain ของประเทศไทยนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดทำ digital currency ของไทยนะครับ มันต้องทีละ step ก่อน ต้องมี blockchain ของประเทศไทยที่ที่น่าเชื่อถือนะครับ <coughs> บล็อกเชนในประเทศไทยก็คือ เอามาทำ voting ก่อนเลย เอามาทำ หรือการเลือกตั้งนะครับหนึ่งการเลือกตั้งก็ประหยัดนะครับไม่พอใจอยากจะเลือกกันใหม่ล้มกันใหม่รัฐบาลก็ไม่ต้องเปลืองเงินเป็นพันๆล้านนะครับอาจจะทำการเลือกตั้งได้แค่หลักร้อยล้านต้นๆนะครับร้อยสองร้อยล้านไม่เกินถูกกว่าสิบเท่า <coughs> นะครับโดยการมีระบบบล็อกเชน ให้ประชาชนมีสิทธิ์เอาเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองเนี่ย เข้ามาจอยกับบล็อกเชนของรัฐ นะครับเพื่อที่จะ ตรวจสอบได้นะครับว่าว่าการเลือกตั้งเนี่ยโปร่งใส นะครับแต่พูดเนี่ยมันก็ง่ายแต่ทำเนี่ยมันยากเพราะว่ายังมีคนอีกหลายคนที่เขาไม่เข้าใจพอเขาไม่เข้าใจแล้วเขาจะเชื่อถือ ไอ้บล็อกเชนประเทศไทยนี่ได้ยังไงแต่ กรุงโรมไม่ได้สร้างวันเดียวนะครับมันต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้ามีคำสั่งมาจาก เสด็จเบื้องบนบอกบอกบอกว่ามาช่วยทำให้หน่อยนะครับผมจะไปทำให้ฟรีเลยนะ เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเคยขับรถให้ท่าน นะครับตอนสมัยมาเรียนดันทรูนนะครับ คราวนี้เนี่ย ถัดมาถ้าเราประสบความสำเร็จในการมีบล็อกเชนของประเทศไทย และใช้มันเลือกตั้งสักครั้งสองครั้งให้เห็นประโยชน์นะครับ ก็จะควรที่จะมี คริปโตของไทยนะครับจะเรียก Royal Coin จะเรียก O Coin นะครับ O นี่หมายถึง หมายถึงเสียหมายถึงเสียนะครับ แต่ว่า คนบางคนมีบุญญาธิการนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับบางคนเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับคำว่า ทำไมผมเข้าใจเทคโนโลยีบล็อกเชนเพราะผมเรียนคอมพิวเตอร์มาเนี่ยยี่สิบสามสิบปีนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะมีบล็อกเชนอีกนะครับผมศึกษาคริปโตมาก่อนที่เขาจะมาทำคริปโตก่อนที่เขาจะมาทำบล็อกเชน นะครับก่อนที่เขาจะมาทำบิตคอยน์ซะด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้น step ควรเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เบื้องต้นเราทราบนะครับว่าบล็อกเชนคืออะไร ก็คือคอมพิวเตอร์ลิงก์กัน run โปรแกรมเดียวกันตรวจสอบกันไม่ให้ข้อมูลเนี่ยถูกบิดเบือนนะครับ สุดท้าย ประเทศไทยควรจะมีบล็อกเชนของคนไทยนะครับเป็นบล็อกเชนของชาติร่วมมือกันระหว่าง ระหว่าง ประชาชนกับ กับ เจ้าเหนือหัวนะครับอาจจะเรียกในหลวงผมใช้คำว่าในหลวงแล้วกันเพราะว่าในหลวงเนี่ยฟังดูดีนะครับ โดยเฉพาะในหลวงพระองค์นี้ <coughs> มีศักยภาพที่จะทำเรื่อง ไอ ที ดิจิทัลกว่าองค์อื่นๆที่ผ่านมาเพราะว่าท่านเป็น เป็น นัก ภาษาอังกฤษเขาเรียกนัก synergy นะครับ synergy รวบรวมเอาเอา <coughs> หน่วยงานต่างๆสิ่งต่างๆมารวบรวมมาให้เกิดประโยชน์นะครับต่อจากนั้นก็ควรจะมีเงินสกุลนะครับเรียก Rice Coin ก็ได้ Rice Coin R Coin เพราะ R มาจาก Rice หมายถึงรากหญ้าประชาชนหมายถึง Royal ก็ได้นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมันจะเกินสิบห้านาทีครับสวัสดีครับ